It's all about humanity.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจน Jinzwaru นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เป็นเวลาประมาณ 7 โมงกว่าๆนะครับ ซึ่งตอนประมาณ 6 โมงนิดๆนะฮะ ได้มีการเปิดชัดเจนแล้วนะครับผมว่าเกม League of Legends Wild Rift ได้มีการให้ผู้เล่นฝั่ง Android นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ ปัจจุบัน และแน่นอนครับผมคนเนี่ยก็ดาวน์โหลดกันมาจากทุกทั่วสารทิศเลยทีเดียวทำให้ตอนนี้นะครับผมมีการดาวน์โหลดมากกว่า 1 ล้านครั้งเข้าไปแล้ว รวมถึงมีการรีวิวนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ 4.8 คะแนนเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงมีการรีวิวมากกว่า 1,000 ครั้ง ซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์เลยนะครับผมที่ทุกคนเนี่ยพร้อมใจกันเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันขนาดนี้ ส่วนคนที่ใช้งานของ iOS นะครับผมก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เพราะว่าทาง Riot เนี่ยได้ทำการเลื่อนนะครับผมน่าจะติดเกี่ยวกับเรื่องของทางบริษัทของ Apple ทำให้ iOS นะครับผมจะได้เล่นช้าไปกว่า Android ทั้งหมด 1 วันนะครับ ซึ่งเวลาที่จะมาของ iOS นะครับผมถ้าเกิดเอาจริงๆแล้วเนี่ยมี 2 เวลาที่ผมคาดการณ์เอาไว้นะครับก็คือช่วงระยะเวลาเดียวกันนะครับประมาณ 7 โมงครึ่งถึง 8 โมงนะครับผมสำหรับวันที่ 29 ที่กำลังจะถึงนี้ หรือถ้าเกิดจะอิงตามเวลาแปซิฟิกนะครับผมก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณบ่าย 2 ก็ต้องรอดูกันนะครับผมว่าจะมาช่วงเวลาไหนแต่ผมภาวนาให้เป็นตอนประมาณ 7 โมงเช้านะครับเพราะว่าผู้เล่น iOS หลายคนเนี่ยก็รู้สึกไม่ไหวแล้วนะครับผมสำหรับการรอเพราะว่ารอมานานมากเหลือเกินมีการแบบได้ทดสอบน้อยบ้างเอยหรือว่าการเล่นเนี่ยก็ยังอุตส่าห์ต้องโดน delay ไปอีกเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่น่าสงสารมากเลยนะครับสำหรับผู้เล่น iOS แต่ไงก็ดีครับผมพรุ่งนี้ก็ได้เล่นอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มีเรื่องของการปรับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผมส่วนของ Wild Core ในเกมปัจจุบันนี้นะครับก็คือมีการปรับราคาให้มีราคาที่สูงมากยิ่งขึ้นนิดหน่อยนะครับผมถามว่าราคาเปลี่ยนแปลงมากไหมก็ไม่มากครับคือแพงขึ้นนิดหน่อยนะครับเพราะว่าให้เข้ากับตัวค่าเงินของประเทศไทยนะครับดังนั้นใครก็ตามที่เติมไปก่อนวันที่ 28 ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นกำไรไปนะครับเมื่อวานนี้ส่วนแชมเปี้ยน 6 ตัวนะครับผมที่เป็นตัวไคซาอากาลิ อีฟรีน เซราฟีน ดาเลียส แล้วก็ดาเวนนะครับ ตอนนี้ถูกเอาออกจากเกมไปก่อนนะครับ ยังไม่มีการถูกเพิ่มเข้ามา ซึ่งผมคาดว่าน่าจะถูกเพิ่มเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับ วงเล็บว่าเดานะ เพราะว่าน่าจะเข้าพร้อมกับตัว iOS นะครับผมเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยได้เล่นพร้อมกัน อาจจะมีการให้เราเนี่ยสามารถซื้อตัวละครได้นั่นนู่นนี่นะครับ ไงก็รีบเก็บเงินแล้วก็กำตังไว้ให้แน่น ๆ เลยนะครับ ส่วนผมนะครับผมก็มี trick นะครับก็คือสามารถรับแชมเปี้ยนได้ฟรีทั้งหมด 19 ตัวนะครับผมแล้วก็ skin ฟรีอีก 2 skin นะครับยังไงก็สามารถไปติดตามวิธีการนะครับผมโดยผมจะใส่ไว้ด้านบนขวามือของท่านนะครับสามารถไปกดได้เลยนะ ส่วนวันนี้นะครับผมตอนประมาณ 9 โมงนะครับก็จะมีการเปิดตัว MV ของเพลง More ของสาวๆ KDA นะครับยังไงก็อย่าลืมดูกันด้วยนะ รวมถึงนะครับผมทางเพจ League of Legends Wild Rift เนี่ยก็ได้ทำการโพสต์วิดีโอนะครับว่าจะมีแอนิเมชันเล็กๆน้อยๆนะครับผมจากตัวเกม League of Legends Wild Rift ซึ่งมีน้อง Jinx เนี่ยเป็นตัวละครที่โผล่ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ดังนั้นรอติดตามกันให้ดีด้วยนะ ยังไงนะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับผมเล่นเกม League of Legends Wild Rift ที่เรารอกันมาอย่างนานแสนนาน พร้อมกับวันนี้นะครับผมเป็นวันที่ 28 เดือน 10 ปี 2020 เป็นวันครบรอบ 11 ปีของเกม League of Legends แล้วก็ยังเป็นวันเปิดตัวของเกม League of Legends Wild Rift ด้วย ก็ถือว่าเป็นการฉลองไปในตัวนะครับ เป็นวันที่ครบรอบแล้วก็ยังเป็นวันเกิดอีก ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลย ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่เป็นมือใหม่นะครับยังไงก็ขออนุญาตฝากตัวโปรเจกต์หัดเล่น Wild Rift นะครับผมก็สามารถคลิกไปที่ด้านขวาบนของท่านเลยนะครับผมใส่ไว้แล้วเรียบร้อยนะ โอเคครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขในการเล่นกับเกม League of Legends Wild Rift วงเล็บว่าเฉพาะผู้เล่น Android นะครับ ส่วนผู้เล่น iOS นะครับ รอพรุ่งนี้นะ โอเค ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ไต่ rank ไปอย่างสนุกสนานนะครับ เอาตำแหน่งไปให้ถูกด้วยนะ เล่นดีๆนะครับผม แล้วก็อย่า toxic กันนะ แล้วเจอกันใน League of Legends Wild Rift ครับ
ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ด้านล่างไว้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะฮะเมื่อเวลาคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเราจะได้ดูพร้อมกันนะ ที่สำคัญที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับและตอนนี้นะครับผมช่อง Jinzwaru นะครับมีระบบสมาชิก Membership แล้วเรียบร้อยนะครับผมสามารถไปกดสมัครรับสิทธิพิเศษด้านล่างข้างๆปุ่ม Subscribe ได้เลย ถ้าเกิดเพื่อนนะครับผมอยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift นะครับหรือว่าเกี่ยวกับตัวผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru นะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลย ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเข้าร่วมกลุ่มนะครับผมค้นหาเพื่อนเล่นเกมต่างๆ สอบถามปัญหาหรือว่าหาแนวทางในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift นะครับก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru Crew นะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลย หรือว่าจะเข้าไปด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะครับอย่าลืมตอบคำถามด้วยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมต้องการหาเพื่อนเล่นเกม มีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นนะครับผมชวนเพื่อนเล่นเกมต่างๆ หรือว่าจะเป็นการฝึกวาดรูปหรือว่าเป็นการสอนการบ้านกันนะครับก็สามารถเข้าร่วม Discord ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเค เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า
Defy Noxus and taste your own blood.
Who wants some Draven?
Let's see what you're made of.
Come on, let's see those tears. I can do this all day.
Gotta find the rhythm in the chaos.